เขาแน่ใจในความรู้สึกของตัวเองแล้ว แพรวพราวคือคนที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง และคือคนที่ทำให้เขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ติดตามความรักโรแมนติกอบอุ่นหัวใจ ในนิยายรักโรแมนติกเรื่อง เลขาผู้น่ารัก ตอน คำมั่นสัญญา ค่ำคืนนั้น พระจันทร์สีนวลผุดผ่อง ทอแสงลอดผ่านม่านเมฆบางๆ ท้องฟ้าสงบ แต่หัวใจของคทากลับเต็มไปด้วยความว้าวุ่น หลังจากกรกนกยอมแพ้และกลับไป เขานั่งนิ่งในห้องนั่งเล่น จิบกาแฟที่เย็นชืด ความคิดวนเวียนอยู่กับภาพของแพรวพราวที่เดินออกจากบ้านไปด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความผิดหวังและเสียใจ เขาแน่ใจในความรู้สึกของตัวเองแล้ว แพรวพราวคือคนที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง และคือคนที่ทำให้เขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง วันรุ่งขึ้น ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ คุณคทาตัดสินใจขับรถไปหาเธอที่คอนโด เมื่อไปถึง เขาจึงส่งข้อความหาเธอ คุณแพรว ผมอยู่หน้าห้อง เปิดประตูให้ผมหน่อย ผมมีเรื่องต้องคุยกับคุณ แพรวพราวอ่านข้อความแล้วเกิดความลังเลว่าจะทำอย่างไรดี ถ้าจะไม่ยอมเปิดประตูให้เขาเข้ามา ก็จะเป็นการน่าเกลียด เพราะเขาอุตส่าห์มาถึงที่แล้ว แต่อีกใจเธอก็ยังไม่แน่ใจว่าควรจะเผชิญหน้ากับเขาหรือไม่ ชั่งใจอยู่สักครู่ แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจเปิดประตูให้เขาเข้ามา เพราะการหลบหน้าไม่ใช่ทางออกที่ดีที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ ในห้องที่ตกแต่งอย่างเรียบง่ายของแพรวพราว กลิ่นหอมอ่อนๆจากน้ำหอมในกายเธอ หอมสดชื่นลอยคลุ้ง คุณคทามองไปรอบๆ ก่อนที่สายตาจะกลับมาจับจ้องที่เธอ เธอสวมชุดลำลองเรียบง่ายสำหรับวันหยุด แต่สำหรับคุณคทา เธอยังคงดูน่ารักสดใสไม่เปลี่ยน เธอเดินนำพาเขาไปนั่งที่โซฟาตัวเดิม และเดินอ้อมไปชงชาอุ่นๆมาส่งให้เขา ก่อนจะชำเลืองหางตามองเขาแวบหนึ่ง ก่อนจะพูดว่า วันนี้วันหยุดนะคะ คุณคทามาถึงที่นี่มีอะไรหรือเปล่าคะ เสียงเธอเรียบเฉย แต่แววตากลับซ่อนความประหม่าและความสับสนเอาไว้ในใจ ผมมีเรื่องสำคัญจะพูดกับคุณ เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจัง คุณแพรว เรื่องเมื่อวาน ผมอยากอธิบาย เขาเว้นจังหวะเพื่อสังเกตอาการของเธอ แพรวพราวเงยหน้ามองเขา คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรก็ได้นี่คะ ฉันเป็นแค่ลูกน้องของคุณ เป็นพนักงานคนหนึ่ง เรื่องเมื่อวานมันไม่ได้เกี่ยวกับฉันเลย คำพูดของเธอเหมือนเข็มทิ่มแทงใจเขา คุณคทาถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ใครว่าล่ะ มันเกี่ยวกับคุณโดยตรงเลยต่างหาก เพราะผมแคร์ความรู้สึกของคุณ คุณสำคัญกับผมมากกว่าที่คุณคิด แพรวพราวชะงัก มองเขาด้วยความประหลาดใจ คุณคทา คุณพูดอะไรรู้ตัวไหมคะ ฟังผมนะ คุณคทาพูดพลางนั่งลงตรงหน้าเธอ สบประสานสายตากับเธออย่างแน่วแน่ ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น กรกนกไม่ได้มีความหมายอะไรกับผมอีกแล้ว เขาทิ้งผมไป เขาทรยศความรักของผม และเรื่องราวของผมกับเขา มันจบลงไปนานแล้ว และผมก็ไม่ได้อยากให้คุณเข้าใจผิดแบบนี้ ผมรู้ดีว่าความรู้สึกที่ผมมีต่อคุณ มันมากกว่าเจ้านายกับลูกน้อง ผมแคร์คุณมาก และผมอยากดูแลคุณในฐานะคนพิเศษของผม คำพูดของเขาทำให้แพรวพราวนิ่งงัน หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบจะระเบิดทะลุหน้าอกออกมา ตัวชาหน้าแดงทำอะไรไม่ถูก เธอได้แต่มองหน้าเขาด้วยสายตาที่มีแต่คำถาม และความไม่เชื่อใจฉายอยู่บนใบหน้า คุณพูดจริงเหรอคะคุณคทา คุณพูดอะไรรู้ตัวไหม เธอถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา จริงสิ ผมรู้สึกแบบนี้มานานแล้ว แต่ไม่กล้าพูดออกมา เพราะกลัวว่าคุณจะไม่รู้สึกเหมือนกันกับผม แพรวพราวหลบตาเขา มือทั้งสองข้างที่วางบนตัก ประกบเข้าหากันแน่น พยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้รู้สึกอะไร ตื่นเต้น ดีใจ มีความสุข อิ่มเอมใจ หรืออะไรบ้างผสมปนเปกันไป และกำลังพยายามซ่อนรอยยิ้มเล็กๆไม่ให้ปรากฏบนใบหน้า คุณคทาขยับเข้ามาใกล้ แล้ววางมืออุ่นๆของเขาลงบนมือทั้งสองของเธอที่ประสานกันอยู่บนตัก เธอสะดุ้งเล็กน้อย เขาจับมือข้างหนึ่งของเธอมากุมไว้ที่อก เธอยังคงก้มหน้าไม่กล้าสบตาเขา เขาจึงใช้มืออีกข้าง เชยคางเธอขึ้นมา ให้สายตาของเธอประสานกับสายตาของเขาพอดี คุณรู้สึกเหมือนกันกับผมไหมแพรวพราว เขาถามด้วยเสียงทุ้มต่ำ เบาจนแทบจะเป็นเสียงกระซิบ ฉันก็รู้สึกเหมือนกันค่ะ เธอพูดเสียงสั่น พร้อมกับยิ้มอย่างเขินอาย และใจก็สั่นไม่แพ้เสียงเช่นกัน คำตอบของเธอทำให้คุณคทายิ้มออกมา เขาคว้าตัวเธอมากอดไว้กับอกจนแน่น เธอหลับตาพริ้มอยู่ในอ้อมกอดของเขา ไม่คิดว่าจะได้กลับมาอยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่นของเขาอีกครั้ง หัวใจของเขาและเธอเต้นแรงจนรับรู้ถึงกันได้ สัมผัสของเสียงแห่งหัวใจส่งผ่านหากันและกัน งั้นผมขอโอกาสให้ผมได้ดูแลคุณ เรามาเริ่มต้นใหม่กันนะ แพรวพราวยิ้มเอียงอาย พร้อมพยักหน้าเบาๆอยู่ในอ้อมกอดของเขา จากนั้นบทรักที่ทั้งคู่รอคอยก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง แต่ว่ามันร้อนแรงกว่าครั้งก่อน เขาประกบปากของเขาลงบนฝีปากอันอวบอิ่มของเธอ ที่เผยอรอรับลิ้นอุ่นๆของเขา เธอหลับตาลงอย่างมีความสุข และปล่อยให้ความรู้สึกล่องลอยไปกับบทรักที่บรรเลงอย่างเร่าร้อนของเขา ริมฝีปากของเขาช่างอบอุ่นละมุนละไม และกำลังซอกซอนเข้าไปในปากของเธอ ทั้งคู่ดูดแลกลิ้นกันอย่างดูดดื่ม จากนั้นจูบของเขาก็ค่อยๆทวีความร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ และก่อนที่เพลงรักบทต่อไปจะบรรเลง คุณคทาเปลี่ยนอิริยาบถ เขาผละออกจากปากของเธอ แล้วลุกขึ้น อุ้มเธอเข้าห้องนอน ที่ถูกตกแต่งอย่างน่ารักและอบอุ่น แสงสว่างสลัวๆยามเช้าในห้องที่ไม่ได้เปิดไฟ สร้างบรรยากาศให้ยิ่งโรแมนติกยิ่งขึ้นไปอีก เขาค่อยๆวางเธอลงบนที่นอนอันอ่อนนุ่ม และประกบปากของเขาลงบนริมฝีปากอวบอิ่มของเธออีกครั้ง ดูดดื่มรสลิ้นอันแสนหวานของเธอ จากนั้นเขาค่อยๆเลื่อนใบหน้าและปากของเขาลงมาสู่ซอกคออันขาวผ่องและนวลเนียนของแพรวพราว สูดดมกลิ่นหอมอ่อนๆของสาบสาว และซอกไซใบหน้าที่มีเคราเขียวครึ้มของเขาลงมาสู่เนินอก และบรรจงจูบลูบไล้โลมเลีย และดูดยอดปทุมถันที่ตั้งชูชันของเธอ ความเสียวซ่านที่พลุ่งพล่านสุดจะกลั้นเอาไว้ จนเธอต้องร้องครางออกมา แพรวพราวหลับตาพริ้มอย่างมีความสุข จากนั้นคุณคทาค่อยๆเลื่อนใบหน้าซอกไซต่ำลงเรื่อยๆจนถึงหน้าท้อง และต่ำลงจนถึงเนินสวาทของเธอ เธอเขินอายที่เขาจะทำแบบนั้น จึงจับไหล่เขาไว้ เขาผงกศีรษะมองเธอด้วยสายตาเป็นประกายมีเสน่ห์ชวนให้น่าหลงใหลยิ่งนัก เธอเขินอายจนต้องหลับตาลง และปล่อยให้เขาทำตามใจที่เธอและเขาต่างปรารถนา วินาทีที่ลิ้นอันร้อนเผาของเขาสัมผัสกลีบลำดวนที่เธอดูแลทนุถนอมมาทั้งชีวิต เธอถึงกับสะดุ้งไปนิดนึง จากนั้นลิ้นของเขาก็ตวัดอย่างรวดเร็ว สลับจังหวะทั้งเลียและดูด เธอเสียวซ่านอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แต่มันทำให้เธอมีความสุขจนกลั้นไม่ได้ จนต้องร้องครางออกมา ซึ่งเสียงครางของเธอมันทำให้เขายิ่งมีความสุขตามไปด้วย เขาไม่รอช้าที่จะสอดใส่อวัยวะของเขาเข้าไปอย่างนุ่มนวล แพรวพราวถึงกับร้องออกมาเสียงกระเส่า และเมื่อเขาขยับเอวอย่างช้าๆกระแทกเข้าไป ทั้งสายทั้งขยี้ แล้วค่อยๆขยับจังหวะกระแทกถี่ๆขึ้นอีก แรงและเร็ว แพรวพราวครางออกมาอย่างมีความสุข สองมือจิกผ้าปูที่นอนจนยับยู่ยี่ พร้อมยกก้นรับแรงกระแทกที่เป็นจังหวะของเขา เธอรู้สึกถึงความร้อนแรงที่แผ่ซาบซ่านไปทั่วร่างกาย ยิ่งเขาเร่งจังหวะการกระแทกมากขึ้นเรื่อยๆ เธอยิ่งร้องครางดังมากขึ้นอีก เขาก็ยิ่งกระแทกทีแรงๆขึ้นอีก จนเธอครางออกมาเสียงดัง ร่างกายของเธอสั่นระริกไปหมด จังหวะกระแทกของเขานั้นทะลุทะลวงถึงใจ เร็วขึ้นและแรงขึ้น ในที่สุดทั้งเขาและเธอก็มีความสุขเสียวซ่านไปทั้งร่าง และถึงจุดสุดยอดไปพร้อมกัน จนน้ำรักเจิ่งนองเต็มผ้าปูที่นอน และวันนั้นทั้งวันเป็นวันหยุดธรรมดาธรรมดาที่เต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความหวานละมุนของความสุข ที่ทั้งคู่แสดงต่อกันครั้งแล้วครั้งเล่า อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย คุณคทามองแพรวพราวด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความรัก ผมสัญญาว่าจะรักและดูแลคุณให้ดีที่สุด ตราบเท่าที่ผมยังมีลมหายใจอยู่ แพรวพราวยิ้มหลับตาพริ้มอยู่ในอ้อมกอดอันแสนอบอุ่นของเขา ในที่สุดความรู้สึกที่ถูกซ่อนไว้มานาน ก็ได้ถูกปลดปล่อยและส่งมอบให้กับคนที่มีความรู้สึกเดียวกัน ค่ำคืนนั้นไม่ใช่มีแค่จุดเริ่มต้นของความรัก แต่ยังรวมถึงคำมั่นสัญญาที่ทั้งสองมอบให้กันและกัน